สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดนะ เป็นการนำเสนอเลขดับระหว่างสองอาจารย์ดังนะฮะ ระหว่างอาจารย์นางฟ้าพยากรณ์กับอาจารย์ศศิมานะครับ เป็นการดับ สองตัวล่างนะท่านละสามสิบชุดนะครับ ก็แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาด้วยนะครับผม นำเลขดับทั้งสองท่าน มา ตัดออกไปนะครับกากบาทนั้นเป็นเลขเบิ้ล เอา ตัดออกนอกสารระบบไปเลยไม่ต้องไปกังวลใจนะ นานๆจะออกสักทีก็ปล่อยเขาไปเถอะจะถูกต้องงวดทำไม่ได้หรอกครับ ก็เอากากบาทตัดออกไปเลยศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งถึงเก้าเก้าตัดออกไปเลยนะครับ เลข เลขดับนะทั้งสองท่านนะขีดเดียวดับได้ท่านเดียวสองขีดดับได้สองท่าน ส่วนที่ระบายสีไว้ นั้น ไม่ได้ถูกดับนะเป็นชุดเลขเด่นนะครับเป็นหมวดหมวดก็จะคัดมาอยู่ข้างล่างนะตั้งแต่ศูนย์ถึงเลขเก้านะครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นการเคลียร์เลขเด่นเป็นหน้าที่ของอาจารย์ศศิมาให้เลขเด่นงวดนี้นะเก้าศูนย์ห้าเป็นเลขเด่นเลขสดนะเก้าศูนย์ห้ามาหนึ่งตัว ผมเลขคัดที่มีเลขเก้าเลขศูนย์และเลขห้าเอาไว้รับไปพิจารณาด้วยนะครับ ก็ มีเลขดับเลขอะไรมาตัดอีกก็แล้วแต่ ส่วนตัวของท่านนะครับ ก็เรานำเสนอเป็นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เพื่อประโยชน์ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม อี พี นี้ก็ ก็ จบไปแต่เพียงเท่านี้นะหากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน เพื่อได้รับข้อมูลไปอย่างรวดเร็วและทันต่อเวลานะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม